สวัสดีครับ ผม อภิชัยจาลือ <laughs> วันนี้ เฮ้ยใครมานอนอยู่ตรงนี้ มองด้วยมองด้วย ใครวะ <laughs> วันนี้ เราจะมาโชว์มายากล โทรศัพท์ล่ะ <laughs> ไหนล่ะโทรศัพท์โชว์หน่อย <laughs> เราจะมาโชว์โทรศัพท์หาย วางไว้กับพื้นอย่างนี้ หันโทรศัพท์ดีๆ <laughs> เราจะเอามือปิดไว้มืออย่าขยับ ยกมือขึ้น แอบไว้ในมือหรือเปล่าไม่มี เจ้าเห็นไม่ไปไหน
ไม่เห็น
<laughs> เราจะเสกมันกลับมาแบมือไว้ <laughs>